สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาดูหอยเชอรี่นะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่หมดกัด การเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เลี้ยง ผมมีเลี้ยงแบบ3แบบนะครับของผมมีแบบบ่อดิน
ดู
บ่อซีเมนต์
ดูไข่
ดูไข่นะครับบ่อดินบ่อซีเมนต์แล้วก็กระชังนะครับ ผมเลี้ยง3แบบ ผมเลี้ยงแบบน้ำใสนะครับ เลี้ยงคือว่าผมไม่เปลี่ยนน้ำผมไม่เปลี่ยนน้ำนะครับ มีเทคนิคนะครับ คือว่าทั้ง3บ่อเลย ผมจะมีเทคนิคมาบอกพี่น้องกันวันนี้นะครับ อันนี้ผมเก็บหลังจากไม่ได้เก็บมา4วัน นี่พี่น้องดูเต็มไปเลย เยอะมากนะครับ เยอะมากเยอะมาก
จะแตกแล้ว
จะเป็นลูกแล้วครับ ผมจะเอาไปเบาะก่อน เอาไปเบาะก่อนนะครับ
บ้าๆตัว
ผมจะไม่ค่อยมือเบาเท่าไหร่ <laughs> มือหนักมาก
Take that.
อาหารนะครับ ผมจะเทคนิคอันนี้เลี้ยงบ่อดินนะครับ จะบอกพี่น้องนะครับอาหารของเขานี่ผมจะให้เป็น อาหารของเขานี่ <coughs> ผมให้เป็นพืชน้ำนะครับ เป็นผักบุ้งจอกแหนสลายนะครับ จะไม่ให้ ผมไม่ให้อาหารอย่างอื่นนะครับ
Is it?
ถ้าเป็นต้นผักชายานี่ก็ให้บ้างนะครับ ผักอย่างอื่นผมก็ให้บ้าง แต่จะเน้นๆเลยก็จะเป็นพืชน้ำนะครับ เพราะว่าพืชน้ำนี่ทำให้น้ำไม่เน่านะครับ น้ำไม่เน่า ผมใช้วิธีเติมน้ำเอา เปิดวันละ10 นาทีใช้น้ำประปาครับ เปิดใส่เลย ไม่ต้องมีปัญหาครับของผมไม่มีตายครับ แล้วก็ใส่พืชน้ำครับ ผักเนี่ยใส่ผักตบผักใส่จอกแหนไว้ เพื่อให้เขาไข่นะครับ อันนี้เป็นบ่อหอยขุนนะครับ อันนี้หอยวัยรุ่น
Can see the egg not so big.
หอยวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ผมใส่ปลาสลิดนะครับ ผมใส่ปลาสลิดปลาสลิดตัวเล็กนะครับ ลูกปลาสลิดน้อยๆนะครับ เพราะปลาสลิดในโตค่อนข้างช้า
Oh,
นะครับ ถ้าเราเลี้ยงแต่หอยอย่างเดียวเนี่ยน้ำมันจะขุ่นไว เพราะถ้าเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยพวกตะไคร่อะไรพวกเนี้ย พวกตะไคร่ที่ขึ้นตามผักบุ้งตามผักตบ
Tira.
อืม
ปลาสลิดนี่ จะกินอาหารที่ต่างจาก หอยขมนะครับหอยเชอรี่มันจะกินอาหารต่างกัน เราไม่ต้องมามัวกังวลเรื่อง น้ำเสียนะครับถ้าเกิดเลี้ยงหอยอย่างเดียวเลยเนี่ย มันจะมีลูกน้ำด้วย มันจะมีลูกน้ำนะครับลูกน้ำปัญหาหลายคนเลยนะครับมีลูกน้ำ ของผมนี่ไม่ใส่น้ำหมักอะไรเลยไม่ต้องหมักไม่ต้องใช้น้ำหมักบ่อผมโดนแดดบ้างนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในร่มนะครับ โดนแดดครึ่งวัน นะครับขอโดนแดดครึ่งวัน ให้พืชน้ำอย่างเดียวน้ำไม่เน่าแน่นอน น้ำของผมไม่เน่านะครับผมเปิดรดน้ำผักด้วยนะครับผม มีผักด้วยผมปลูกผักข้างๆนะซูมผัก มีผักอยู่ด้านข้าง หรือว่าน้ำเขาเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยผักสวยงามนะครับผมไม่ต้องให้ปุ๋ยเลย นะครับ อันนั้นผมกินไปเยอะแล้วผัก
จะหมดแล้ว
กินจนหมดแล้วนะครับ รดต้นไม้ก็ใบเขียวนะครับในนี้ผมก็ไปรดน้ำรดโกโก้รด กล้วยใบเขียวที่จะมาพุงมะพร้าวนะครับใบเขียวหมดเลย น้ำหอยนี่นะครับน้ำเลี้ยงหอยนี่แหละ เดี๋ยวนะ
น้ำอะไรนะสีดำอะแต่ว่าไม่เหม็นใช่ไหม
น้ำนี่มองไปมันสีดำนะครับแต่มัน จริงๆแล้วบ่อนี้เป็นบ่อเก่าปลาดุก นะครับผมล้างครั้งผมไม่ได้ล้างผมปล่อยให้น้ำมันแห้งแล้วผมก็วักออกแล้วก็ตักดินออกแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ปล่อยหอยเลย นี่ครับหอยผมไม่เสียนะครับผมก็ปล่อยปุ๊บผมก็ปล่อยปลาสลิดพร้อมกันเลย ลูกปลาสลิดตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อยนะครับ
น้ำไม่มี
น้ำไม่ดำน้ำไม่ดำ แน่นอน ไม่ดำมากครับถ้าดำมากก็คือว่าถึงดำมากก็ไม่เสียครับน้ำไม่มีกลิ่น
อืมครับ
เพราะว่าเราเปิดน้ำเติมวันละ ประมาณ10 นาที เปิดน้ำเติมวันละ10 นาที
มีใครตกอีก
มีไข่ทุกที่นะครับ อันนี้โอ้โห เก็บ ก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม เลี้ยงแบบเป็น ระบบธรรมชาตินะครับคือว่าเขาล่วงลงไปก็เป็นอาหารของ ตัว แม่มันก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เอา 100% นะครับเหลือคืนให้ธรรมชาติไปผมก็
อาหารปลาสลิดนะ
ไม่ซีเรียสนะครับผมเลี้ยงเรื่อยๆ ตามสไตล์ผมเลยไม่ซีเรียสไม่ ก็คือหวังผลนะครับแต่เราไม่เอา 100%
อย่าไปทำลำบาก
นี่นะครับ
เฮ้ย อยู่ในใบ
นี่ใบ ต้นว่า ใบไม้ร่วงลงมาเขาก็ไข่ นี่ นะครับ เพาะง่ายนะครับไข่นี่ผมเอาไปบอกประมาณ14 วัน 15 วันนะครับก็ได้
ที่
เป็นตัวแล้ว
เดี๋ยว ไม่ใช่เยอะ
ประมาณ อันไหนได้แล้วก็เอามาอันไหนไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นลูกน้อย รอดขึ้นมาก็คือว่าให้เขาโตไป หอยนี่เพราะว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวเอาตัวโตก่อนนะครับ อันนี้ให้พี่น้องดู บ่อดินก่อนนะครับบ่อดิน เพราะว่าผมเลี้ยง3อย่าง บ่อดินแล้วก็เป็น
มีอีกนี่
บ่อปูน
ข้างหลัง ใช่
แล้วก็เป็นกระชัง นะครับ แต่ละอย่างนี่จะคล้ายๆกันเลย ผมจะเลี้ยงคล้ายๆกันเลยนะครับ ลักษณะ บ่อลักษณะ การเติมน้ำ แต่กระชังนี่เราไม่ต้องเติมน้ำ ไม่เป็นไร ยักหน่อย ครับนี่
กระชังอยู่ในสระ
มาดูไข่นะครับพี่น้องไข่สวยมากเลย เก็บไข่หอยเชอรี่ไปเบาะนะครับ เทคนิคการ ทำให้น้ำไม่เสียนะครับคือว่าเราเอา น้ำเนี่ย มารดน้ำต้นไม้ บางคนไม่รดก็ได้ครับ แต่ของผมเอามารดน้ำต้นไม้คือว่ามันมีน้ำออกเหมือนการถ่ายน้ำแต่จริงๆเรามันก็ไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะมันระเหยอยู่ทุกวันถ้าเราไม่เติมก็ได้ครับ เมื่อก่อนผมไม่ได้เอารดน้ำต้นไม้ผมเติมเรื่อยๆมันก็ไม่เสีย แต่แบบนี้คือว่าผมใช้ประโยชน์นะครับคือว่าไหนๆมันก็เป็นมูล หอยแล้วแล้วก็มาใช้ประโยชน์อย่างอื่น แทนที่จะปล่อยให้มันอยู่ในสระอย่างเดียวมันใช้ประโยชน์ได้แล้วก็มาใช้ ผมไม่ต้องมาใช้ยูเรียใส่ผักผลไม้ผม ไข่มันนี่ เรา4 วันเก็บทีนะครับพี่น้อง
ที่รัก
4 วันเก็บครั้งหนึ่ง เยอะมากเลย
หันเส้นดัง
นะครับช่วงเย็นๆจะมีห่านเสียงดังหน่อยเจ้าถิ่น นี่นะครับหอย ไข่ เยอะมากเลย4 วันนี้ได้ประมาณสัก2 โลได้มั้ง3 โล ใครสนใจไข่หอยเชอรี่นะครับติดต่อได้นะครับ นี่นะครับดู เลี้ยงไว้นะครับเรา
นี่
คือว่าการที่ผมเลี้ยงนี่ผมมีแผนนะครับคือว่า ผมต้องการเอา เนื้อหอยเชอรี่เนี่ยมาเสียบไม้ นะครับ เอามาเสียบไม้แล้วก็ ขายนะครับผมจะไม่ขายเป็นโลนะครับผมจะขายเป็นเสียบไม้เอาไว้ย่างไม่มีคนกินผมก็เอามา <coughs> ย่างกินเองในครอบครัวผม เพราะเราชอบกินเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ ทำอาหารได้หลากหลายเลยครับแกง
นี่ ดูไข่อยู่ในบ่อ
นี่นะครับพี่น้องดูนี่ เยอะมากดูดิ
เต็มเลย
เต็มเลย
ที่รัก I will check the bush now.
ผม โอเคเดี๋ยวผมเก็บไข่ เรียบร้อยก่อน ครับพี่น้อง นี่ครับบ่อดิน
ฮะ
บ่อซีเมนต์ครับโทษทีครับมาจากบ่อดิน บ่อซีเมนต์ครับอันนี้ผมเลี้ยง เป็นบ่อค่อนข้างใหญ่นะครับ6 เมตร 6 เมตรคูณ4 6 คูณ 5ครับ ข้างล่างนี่จะเป็น บ่อตรงกลางนี่จะลึกนะครับลึกประมาณเมตรเศษๆแต่ด้านบนนี่จะลึกประมาณคืบหนึ่ง นะครับ
ข้างหลัง
ด้านล่างนี่จะเป็นพวกปลานิล ปลาทับทิมปลาสลิดปลาสลิดเนี่ยผมเพาะขยายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับอันนี้บ่อ เป็นบ่อปลากินพืช
ดู
ผมเอาหอย
มัน กระโดด
เชอรี่มาปล่อยและน้ำจะใสตลอดนะครับพี่น้อง นี่น้ำใส
ก็เนี่ยอะไรเนี่ย
เพราะว่าเราผมใช้ปั๊มตัวเล็ก เราใช้ปั๊มตัวเล็กเพื่อที่จะ ฟอกอากาศ นะครับเพื่อให้ปลากินพืชเรา มี บำบัดคุณภาพน้ำสักหน่อยคือว่ามันมีเป็นน้ำมีชีวิตนะครับเพราะว่า มีการเคลื่อนไหวเพราะปลาสลิดเวลาเขากินอาหารเขาจะ ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยมันดีดน้ำตลอด ผมใส่พืชน้ำเยอะมากเพราะอะไรเพราะหอยเชอรี่เขากินเยอะ นะครับผมจะเน้นให้เฉพาะพืชน้ำนะครับผมจะไม่ให้เป็นพืชผักต่างๆผมไม่ค่อยให้นะครับ น้ำผมจะใสตลอดผมไม่เคยถ่ายน้ำออกนะครับ เติมน้ำอย่างเดียวเติมตลอดนะครับเปิดน้ำหยดหยดอย่างนี้เติมทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับค่าน้ำ300 กว่าบาทเอง
เดินละ
มันก็โอเค นะครับนี่ พยายามหาพืชน้ำให้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะมีทุกรุ่นนะครับที่นี่จะมีตั้งแต่ไข่แล้วก็เบาะเป็นเบบี้เล็กๆเลย แล้วก็ไล่รุ่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิด
Show me.
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
พวกอะไรนะไซส์
นี่ มีทุกไซส์มีทุกไซส์เลยนี่เห็นไหม นี่ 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 มีทุกไซส์ครับมีทุกไซส์
มีเล็กๆ
นี่ นี่จนถึงขนาดนี้ นี่ อ่ะ ใหญ่สุดก็มี แต่ตัวใหญ่จะอยู่ล่าง
Tidak, jalurแล้ว นี่อะไรเนี่ยสีตรงเนาะ
นี่นะครับเราจะมีทุกไซส์อันนี้ยังไม่มีไซส์ใหญ่สุดยังไม่ได้จับมาไซส์ ยังจับไม่ได้เลยไซส์ใหญ่สุดยังไม่ได้อยู่ด้านล่าง
ช่วยแม่หน่อยฮะ
นี่นะครับนี่ดู ตัวใหญ่ นี่นะครับ นี่มีทุกไซส์ เล็กๆนี่ก็มีนี่เห็นไหม
อันนี้เป็นสีตรงไหม สีตรงไหม
นะครับ การเลี้ยงนี่ทำยังไงให้เขากินกันน้อยที่สุดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือว่าเราใส่พืชน้ำเยอะๆให้เขามีอาหารหลากหลายผมให้อาหารปลาด้วยนะครับผมให้อาหารปลาดุก ให้อาหารปลาดุกเล็กหวานวันละครั้งนะครับ เห็นไหมไต่กันดุบดิบดุบดิบเลย นะครับมีทุกไซส์ทุกไซส์เลย นะครับอันนี้เลี้ยงแบบรวมนะครับ เนี่ยมีทุกไซส์เลยดุกดิกดุกดิกดุกดิก นี่ปล่อยไว้เลย ครับเนี่ยตั้งแต่เดือน ปลายเดือน มกราคม นะครับที่เรา
สิ้นเดือน
เริ่มเลี้ยง มันยังไม่มี เรื่องการตายการ สูญเสียนะครับน้อยน้อยน้อยมากไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ แล้วผมก็ไม่ค่อยมีปัญหา น้ำเน่านะครับถ้าเลี้ยงแบบนี้ไม่มีปัญหาน้ำเน่าเลย บอกพี่น้องได้เลยนะครับ
เติมน้ำเติมน้ำตกลง
นี่ครับน้ำใสผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะครับเปลี่ยนน้ำเพราะว่าผมเน้นปลากินพืช เน้นปลาสลิดเยอะๆปลาสลิดปลาเขาจะเล็กแค่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เขาอาจจะกินมากครับมีกินตัวเล็กๆแต่คือว่าบ่อเรากว้างหน่อย นะครับบ่อกว้าง แล้วก็ใส่พืชน้ำเยอะๆแล้วให้อาหารปลาดุก เล็กนะครับวันละครั้ง แค่นั้นเองครับผมไม่ต้องใส่อะไรมากเลย นะครับแล้วเราก็เก็บตัวใหญ่ ไปเรื่อยๆนะครับเก็บตัวใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับตัวเล็กเราก็ โตไล่รุ่นไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม ตัวเล็กมันก็โตไล่รุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหอยเกาะตามขอบกระมัง เอาวางลอยน้ำไว้ หอยนี่ผมจะเก็บแค่ประมาณสัก 50% นะครับ อีก 50% ผมปล่อยให้โตในนี้เลยบางส่วนก็เป็นอาหารปลา แล้วก็เป็นอาหารหอยตัวใหญ่นะครับพูดตรงๆเลย แล้วก็ครึ่งหนึ่งจะโตที่นี่นี่คือเหตุผลคือว่าเราจะเลี้ยงแบบหมุนเวียนนะครับเลี้ยงแบบหมุนเวียน เลี้ยงแบบพึ่งพาอาศัยกัน นะครับ เราไม่ได้แยกรุ่นจะมีแยกรุ่นอีกต่างหาก จะมีแยกรุ่นก็คือว่าเป็นกระชังนะครับเดี๋ยวพาไปดูกระชังนะครับ ครับพี่น้องนี่ การ เบาะไข่ผม นะครับพี่น้องตะกร้านี่ดูตัว เยอะมากเลย นะครับ ดูด้านล่างนะครับ จริงๆผมจะใส่พืชน้ำด้วยโอ้จิ้งจกมีจิ้งจกด้วย จิ้งจกนี่มันจะกินในหอยนะครับเราต้องเอาออก ระวังนะครับจิ้งจก
นี่
นี่จิ้งจกในตัวดีเลยพี่น้องระวังไว้ด้วยนี่ ไม่เป็นไรครับอันนี้เรารู้ปัญหาอยู่ เดี๋ยวผมเอาออกอยู่แล้ว นี่ดูตัวอยู่ข้างบน เกาะเพียบเลย
ไหน
อันนี้ ผมเพิ่งจะถ่ายออกไปนะครับพี่น้องนี่ผมจะถ่ายน้ำจากเนี้ยเนี่ยจะถ่ายลูกชุดลูกมันนะครับเดี๋ยวจะตัดมาอีก อันต่อไปนะครับว่าเป็นแบบ ครับพี่น้องนะหลังจากที่เราเบาไว้14 วันนะครับพอเขาเป็นตัวปุ๊บก็เป็นตัวสักประมาณ 3-4 วันเนี่ยครับเอามาไว้ที่นี่ แล้วมันจะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยนะครับพี่น้องดู
นี่
นี่
นี่ take the bye.
นี่นะครับ นี่พี่น้องดูนะ นี่ นี่ นี่นะครับอายุประมาณ 2-3 วัน นี่นะครับ
Yeah, cannot ni.
นะครับนี่พี่น้องดูอ่ะเล็กๆแค่นี้เอง นะ
So it's not the same.
ครับ และคราวนี้ อันนี้ผมจะทำเป็น2กระชังสองบ่อนี่นะครับบ่อปูน
Show me the us.
นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้นี่อ่ะดูนะนี่พี่น้องดูนะ เยอะมากเลยเขาเกาะเยอะแยะเลย นี่เกาะมือ นะครับในบ่อนี้เพื่อป้องกัน ไข่ยุงลายนะครับใส่ปลาสอดนะครับแม่งถ่ายรูปอยู่ให้มีปลาสอด นี่ปลานะครับปลาสีส้มๆนะครับปลาสอด
Mm.
ปลาสอดแดงๆปลาสอดส้มแบบนี้
Mm.
เยอะมากอ่ะมันมีลูกมีเต้ามันก็จะไล่กิน ปลาหางนกยูงก็ใช้ได้นะครับแต่ผมใช้ปลาสอดเพราะที่สวนผมมีปลาสอดเยอะมากเลย
Mm.
เนี่ยที่บ้านผมเรียกปลาสอดอ่ะเยอะมากเลยนะครับเขาก็จะว่ายเวียนไปตลอด
นี่นี่
นั่นนะครับนะ นี่นะครับอันนี้อายุประมาณออกจากไข่มาประมาณสัก 2-3 วันนะครับนะพี่น้องอ่ะตัวน้อยๆเนี่ยเห็นไหม พอเสร็จจากนี้ปุ๊บผมก็จะเอาไปใส่กระชัง
นี่เป็น
เดี๋ยวพาพี่น้องไปต่อดูต่อที่กระชังนะครับพี่น้อง
อนุบาล for before กระชัง
อันนี้เป็นอนุบาลเฉยๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูกระชังต่อเลย นี่นะครับ พี่น้องเอายัง นะครับ บ่อหอยเชอรี่ นี่นะครับบ่อนี้ นี่บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ คือว่า ผมจะอนุบาลใส่บ่อซีเมนต์ไว้นะครับในบ่อนี้นะครับคือว่าผมจะ ให้เขาตัว เท่าที่พี่น้องเห็นนะครับ เมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เอามาปล่อยลงนี้เลย และในนี้ผมก็จะมีลูกปลาสลิดลูกนะครับ ฟังดีๆนะครับพี่น้องลูกปลาสลิดเท่านั้นนะครับ อย่าปล่อยปลาสลิดใหญ่ลงไปในนี้ก็เหมือนเลี้ยงปลาสลิดเลย คือว่าจะไม่ได้หอย แต่ถ้าเกิดเราปล่อยลูกปลาสลิดกับลูกหอยเชอรี่เขาจะอยู่ด้วยกันได้ เพราะการกินอาหารเขาต่างกันปลาสลิดนี่
อันนี้kita na.
ให้ออกซิเจน กับน้ำได้นะครับ เพราะภายนอกผมจะมีเป็ดเป็ดเขาก็จะว่ายชอนชัยกระชัง ที่เป็น นี่ครับ เพราะว่าในเนี้ยจะมีลูกปลาสลิดกับ ลูกหอยเชอรี่นะครับ ด้านนู้นจะเป็นกระชังหอยขม นะครับ แล้วก็กระชังเล็กๆพวกนี้นะจะเป็นหอยขมหมดเลย เพราะหอยขมนี่จะทำให้น้ำใสนะครับ พี่น้อง
No.
นะครับ เนี่ย2 4 6 7 8 9เนี่ยนะครับผมมีอยู่9ถุงตะข่าย แล้วก็1กระชัง แล้วกระชังต่อไป ผมก็จะใส่ตรงนี้จะเป็นหอยขมนะครับ ข้างบนนู่นก็เป็นหอยขมนู่นก็หอยขมนะครับ หอยเชอรี่ก็จะมีแค่บ่อดินแล้วก็บ่อปูนแล้วก็กระชังแค่นี้นะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่นี่เขาจะกินเยอะนะครับ พี่น้องกินเยอะแล้วก็ มูลถ่ายมูลแล้วก็มีเมือกเยอะนะครับ มันจะทำให้น้ำ เสียนะครับ มันจะออกสีแดงๆนะครับ ช่วงแรก แล้วก็มันจะออกมาเป็นสีดำ
เหม็น
เหม็นหนานะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีพืชน้ำ นะครับ พืชน้ำแล้วก็มีปลาสลิดที่กินอาหารต่างกัน ปลานิลปลา ทับทิมอะไรอยู่ด้านนอกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะช่วยให้น้ำเราไม่เสียนะครับ น้ำผมพี่น้องดูมันจะเป็นน้ำสีเขียวๆนะครับ ถ้าเกิดน้ำใสมากไปปลาก็ไม่ มันก็คือว่ามันก็ไม่เหมาะกับปลาเท่าไหร่ อันนี้มันจะเป็นน้ำเขียว เพราะว่าอย่างนี้เหมาะกับปลานะครับ พี่น้อง เพราะว่าผมลองเรียนรู้มาแล้วเนี่ยผมก็จะในบ่อผมก็จะมีนะครับ พี่น้องดูเป็ดนะนี่ พวกนี้อันนี้ชุดเล็กก็ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นไปกินอาหารแล้วจะมีเป็ดคอยมากิน อาหารมีถ่ายมูลก็จะเป็นอาหารพวกสัตว์กินพืช นะครับ พวกปลากินพืชอะไรพวกนี้นะครับ เพราะข้างล่างเนี่ยผมจะมีพวกปลายี่สกปลาดุกปลาช่อน ปลาซิวแล้วก็ กุ้งเต้นนะครับ ในนี้เนี่ยโซนเนี้ยผมจะมี ตามไม้ไผ่นะครับ พี่น้องดูนะครับเนี่ยตามไม้ไผ่พวกเนี้ย ตามไม้ไผ่พวกนี้นะ ผมจะให้มีผักบุ้งมีจอกแหนนี่นะครับพี่น้องดูจะมีกระเฉดผักกระเฉด นี่นะครับพี่น้องเนี่ย จะมีพวกผักกระเฉดมีเนี่ยตามนี้เนี่ยพี่น้องดูเลยเนี่ย มีผักกระเฉด มี ผัก จอกแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปแล้วก็พวกรากเขามันจะอยู่ข้างล่างลึกซะหน่อยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่อยู่ของพวก แพลงก์ตอนแล้วก็จะมีพวกกุ้งเต้นมีพวกปลาซิวนะครับมันก็จะเป็นอาหารของพวกปลาใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่พวกปลาใหญ่เขาจะกินได้พวกนี้ไม่หมดเขาจะกินได้ประมาณไม่ถึง
ไม่ลง
50% จะกินประมาณ40ตีไปเลย 50% แล้วก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องมันก็จะเป็นระบบวัฏจักรไป นะครับพี่น้อง
ไม่ลง ไม่ลง
นี่เราลงมาเท่าไหร่นะครับกี่วันแล้วนะ
2 อาทิตย์ Why we put two time already?
ไซส์ก็จะประมาณนี้
ไม่อันนี้มีสองไซส์นะ
มีสองไซส์นะครับสองไซส์
Because we put different batch สอง batch นะ
นี่อันนี้ ไซส์ อันนี้ไซส์2 อาทิตย์นะครับนี่2 อาทิตย์เท่านี้นะครับเนี่ยนะ เล่นในกระชังนะนี่ ไซส์นี่น้อยนี่อันนี้เพิ่งจะลงไปเมื่อวานก่อน นี่นะครับพี่น้องเนี่ย ดู นะครับนี่ เยอะมากเลยนะครับนี่ผมหยิบมาแค่อันเดียวนะผมหักมานั่นเนี่ยพี่น้องดู หลังจากที่ผมอนุบาลแบบนั้นนะครับพี่น้องดูนี่นะครับดูผมอธิบายละเอียดเลยนะครับ มีปัญหาสอบถามในช่อง คอมเมนต์ได้นะครับนี่ดู นะครับ เลี้ยงยังไงให้น้ำไม่ขุ่นนะครับเลี้ยงยังไงให้น้ำใส นี่น้ำไม่เสียนะครับนี่คือประเด็นเพราะคนเลี้ยงจะมีปัญหาเรื่องนี้นะพี่น้อง มีปัญหาเรื่องคือว่าเลี้ยงแล้วก็ นี่2 อาทิตย์นะครับพี่น้องตัวแค่นี้ เขาจะโตไวหลังจากเดือนหนึ่งเป็นต้นไปโตไวมากเลย ช่วงนี้เขากำลังเนี่ย เห็นไหม ดูนะครับเนี่ยผมเลี้ยงได้รุ่นกันได้เพราะว่ามันเป็น หอยถ้าเกิดมันรุ่นมันห่างกันพอสมควรมันก็ไม่กินกันอะไรเท่าไหร่ ครับพี่น้อง นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดมีคำถามนะครับ ส่งมาได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับมีโอกาสก็กดแชร์ก็ได้เผื่อเป็นความรู้สำหรับบางท่านที่อยากรู้นะครับมีอะไรไม่มีกักครับผมทำง่ายๆนะครับ
ไม่ซีเรียส
เรื่อยๆแต่เอาจริงๆ
ไม่ซีเรียส
นะครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสนะครับสไตล์ผมปล่อยพืชน้ำลงไปเยอะๆเน้นความหลากหลายนะครับเน้นวิถีธรรมชาตินะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง ดูแลตัวเองให้ดีดูแลสุขภาพพลานามัยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ